พอพี่อายุห้าสิบสองประจำเดือนหมดอาการบ้านหมุนวิงเวียนมาทันทีเลย เดินแค่ห้าเก้าสิบเก้าก็ไม่ได้มันบ้านหมุนโคลงเคลงเหมือนจะล้มทรงตัวไม่อยู่ เป็นประมาณที่ว่าเดินเกาะฝาผนังอะค่ะต้องจับฝาผนังเดินขับรถก็ไม่ได้ออกไปไหนก็ไม่ได้เพราะเราขาดความมั่นใจแล้วว่าเดี๋ยวออกไปเนี่ยจะล้มไหมจะวูบไหม
อืม
บ้านพี่สองชั้นนะคะขึ้นบันไดไม่ได้พี่ไม่ขึ้นบนบ้านประมาณ สามสี่ ปีตั้งแต่เป็น กิน Ucore ประมาณอาทิตย์ที่สองแล้วพี่ก้มกวาดบ้านได้พี่ก้มได้พี่ทำนู่นทำนี่ได้รู้สึกว่าพี่ไม่เพลียไม่เหนื่อยพอกินตัวนี้ก็ไปหมดกระปุกใช่ไหมคะพี่มีความรู้สึกว่าพี่ความมั่นใจพี่กลับมาแล้วก็รู้สึกว่าอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากกลับไปเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอสิงหานครค่ะจังหวัดสงขลาค่ะและวันนี้นะคะนั่งอยู่ในร้านนะคะของลูกค้าค่ะลูกค้านะคะบอกว่าไม่ได้ขึ้นนอนบนบ้านนะคะเป็นเวลากว่า สามถึงสี่ ปีแล้วนะคะเพราะว่ามีอาการของบ้านหมุนค่ะจะเดินไปไหนทำอะไรนะคะก็มีความวิตกกังวลค่ะเพราะว่าบ้านหมุนโคลงเคลงตลอดเวลาเลยเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันค่ะว่าที่ผ่านมานะคะอาการหนักขนาดไหนบ้างตอนนี้นะคะทาน Balance Ucore ไปกี่กระปุกแล้วนะคะอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าคุณพี่ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้ทำอาชีพอะไรค่ะ
ค่ะพี่แป๋วสิริกาญจนาจันทสละนะคะก่อนหน้านี้พี่ทำงานบริษัทเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลพอพี่อายุห้าสิบสองประจำเดือนหมดอาการบ้านหมุนวิงเวียนมาทันทีเลยค่ะเป็นอาการที่หนักมากมันทำให้รบกวนการใช้ชีวิตประจำวันของเราอะนะคะเดินแค่ห้าเก้าสิบเก้าก็ไม่ได้มันบ้านหมุนโคลงเคลงเหมือนจะล้มทรงตัวไม่อยู่ก็หาหมอโรงพยาบาลคลินิกทุกอย่างไปหมดแล้วอะค่ะสามสี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีนี้ก็เยอะ
พี่แป๋วคะอาการบ้านหมุนนี่เป็นมานานเท่าไหร่แล้วนะคะ
เป็นมานานสักประมาณสามปีปีแรกนี้แค่อาการวัยทอง
ค่ะ
พอเริ่มของวัยทองปีที่สองบ้านหมุนมานะคะบ้านหมุนมาแล้วก็หลังจากเป็นอาการบ้านหมุนสุขภาพจิตเสียเลยความมั่นใจในตัวเองไม่มี
ค่ะ เพราะว่ามันจะไปไหนทำ
มันรบกวนมันทำอะไรไม่ได้เลยค่ะขนาดพี่เข้าห้องน้ำแปรงฟัน
ค่ะ ค่ะ
ขนาดแปรงฟันมันก็หัวสั่นใช่ไหมคะมันมันไม่ได้ค่ะมันมึนหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ต้องต้องค่อยๆแปรงค่อยๆแปรงแล้วออกจากห้องน้ำเข้าห้องน้ำก็ใส่ล็อกใส่กลอนไม่ได้เพราะว่ากลัวล้มกลัววูบกลัวอะไรสารพัด
อืมแล้วตอนนั้นใครช่วยดูแลพี่แป๋วค่ะ
อ่าลูกชายสามีเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่ไปรษณีย์หาดใหญ่ใช่ไหมคะพี่อยู่กับลูกชายเขาเที่ยวตามพอพี่ไปหลังบ้านก็ก็ตามกลัวพี่ไปวูบไปล้มอะไรประมาณนี้เป็นประมาณที่ว่าเดินเกาะฝาผนังอะค่ะต้องจับฝาผนังเดินขึ้นบันไดไม่ได้อะไรไม่ได้
ค่ะ อือหือ อืม
นอนพลิกตัวไปซ้ายไปขวาก็ไม่ได้ พอตามันเหมือนกับเราเปลี่ยนเปลี่ยนท่าทางใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทันทีเลยค่ะ หมุนติ้วติ้วติ้วอยู่ในลูกกระตา
อือฮึ
อ่า
มันส่งผลกระทบต่อการทำงานเรายังไงบ้างคะพี่แป๋ว
อย่างมากเลย ขับรถก็ไม่ได้ ออกไปไหนก็ไม่ได้ เพราะเราขาดความมั่นใจแล้วว่าเดี๋ยวออกไปเนี่ยจะล้มไหม จะวูบไหม จะอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับอาการที่เราเป็น
แล้วพี่แป๋วทำร้านชำมันก็ต้องออกไปซื้อของเติม
มันต้องเดินอ่า พี่ออกไปไม่ได้ก็อาศัยที่ว่าเซลล์เขามาส่งเอง
อ่าฮะ
มันทำให้อาชีพเราถดถอยไปข้างหลังอะ คือไม่ได้เลย
อืม
มันมันรบกวนชีวิตประจำวันของพี่มาก จนกลายเป็นว่าเกิดเหมือนกับเราเป็นโรคเครียดอะ
อือฮึ
อืม ถ้าพูดอีกอย่างก็เหมือนกับเราเป็นซึมเศร้าอ่ะอ่า
เห็นพี่แป๋วบอกว่าต้องไปปรึกษาคุณหมอโรคแพนิคเลย
อ่าพี่ปรึกษาหมอโรคแพนิคทางทางเพจอะนะคะ เขาก็แนะนำนู่นนี่มาก็เขาก็แนะนำสินค้าในตัวของเขามาให้ให้พี่ทานอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่พี่คิดว่ามันมันไม่เป็นผลอะ
อืมเพราะว่าอาการของบ้านหมุนยังมีอยู่
อ่ามันไม่เป็นผล ยังมีอยู่ เพราะว่าเราทดสอบตัวเองว่าเวลาเราเดินเนี่ย
ค่ะ
เรายังทรงตัวไม่ได้
ค่ะ
ขณะที่เดินริมถนน ถ้าเดินกับลูกเนี่ยลูกต้องดึงไว้แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่งั้นพี่จะเซออกไปกลางถนนเราจะรู้ตัว
อืม ค่ะ
อ่า ก็เลยไม่ออกไปดีกว่า
ค่ะ
เดินไป อ่า ห่างกับบ้านพี่สี่ห้าหลัง พี่ก็ไม่กล้าไป
ค่ะ
ไปไม่ได้
เห็นพี่แป๋วบอกว่าไม่ได้ขึ้นไปนอนบนบ้านเลย
ใช่ บ้านพี่สองชั้นนะคะ ขึ้นบันไดไม่ได้ พี่ไม่ขึ้นบนบ้านประมาณ สามสี่ ปีตั้งแต่เป็นค่ะไม่ขึ้นเลย
อือฮึ
พอขึ้นไปแล้วบางทีพยายามขึ้นก็เกาะบันเกาะราวบันไดขึ้นไป แต่พอลงลงไม่ได้ มันมองต่ำไม่ได้ค่ะ
อืม
มันมองต่ำแล้วก็หมุนทันที
ค่ะ การจะไปเที่ยวกับครอบครัวไกลๆก็เป็นอุปสรรคมาก
ไม่ได้พี่ไม่เคยไปนานมาก นอกจากจำเป็นจริง ๆ ถึงจะไป
ค่ะ
แล้วเวลาไปอยู่ในกลุ่มคนมากๆ คนหลาย ๆ คน เจ็ดแปดคนสิบคนทำให้เราอึดอัด
ค่ะ
ความรู้สึกเราว่าเราอึดอัด เพราะเรามีความรู้สึกว่าตัวเราโคลงเคลง
ค่ะ
อ่า นั่งทรงตัวไม่ได้ เหมือนไปงานศพงานบวชงานแต่งอะไรแบบเนี้ย พี่จะอยู่นานไม่ได้
ค่ะ
คือรีบไปแล้วรีบกลับ
ค่ะ
อ่า พอพอยืน พอยืนเนี่ยรองเท้าเกินสองนิ้วก็ใส่ไม่ได้
พี่แป๋วคะ ทีนี้มีการไปปรึกษาคุณหมอ
พี่ไปโรงพยาบาลไปคลินิก จนพี่คิดว่าตัวเองเป็นอะไร พี่เป็นโรคสมองไหม พี่เป็นโรคหัวใจไหมพี่เป็นสารพัดเป็นที่พี่จะคิดไปอะนะ
อือหือ
พี่ก็ไปทุกหมอที่เขาแนะนำ
ค่ะ
ไปศูนย์หัวใจก็แล้ว ไปโรคสมองก็แล้ว อ่าคุณหมอบอกว่าพี่ไม่มีอาการตรวจแล้วไม่เจออะไรไม่เจออะไรสักอย่างหนึ่งก็สันนิษฐานว่าเกี่ยวกับอาการโรคหูที่บ้านหมุน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า ไปกี่หมอก็โรคหูโรคหู ไป
ค่ะ
หูคอจมูกก็โรคหู โรคสมองก็โรคหู ไปโรคหัวใจก็อ่าไวทองมันมันสัมพันธ์กับหัวใจหูตาพร่าตาพี่พร่าด้วยนะ เป็นใหม่ๆอ่ะตาพร่าด้วย
อืม
พี่ไปหมดแล้ว
ค่ะ
อ่า แต่ว่าเขาก็ยาที่เขาจ่ายมาก็คือยาแก้วิงเวียน
ค่ะ
อ่า ก็แค่นั้น พอว่าเรามีอาการเรากินยาแก้วิงเวียนเราก็หายใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า พอเราหยุดกินยามันก็เหมือนเดิม พอหลังๆไปหาหมอพี่ก็คิดว่ามันก็คงเหมือนเดิมก็เลยหยุดก็เว้นช่วงหกเดือนไปครั้งก็บอกหมอว่าถอยไปหลังดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าไปกี่ครั้งมันก็เหมือนเดิมก็ไปหกเดือนครั้งหนึ่งถึงก็พี่มา
ค่ะ
ดูจากเพจพวกสมุนไพรอะไรแบบเนี้ยเพราะเพื่อนพี่ก็บอกว่าลองดูสมุนไพรอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะบังเอิญที่พี่เห็นเพจนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่รู้สะดุดขึ้นมาแป๊บเดียวพี่ไปเจอที่คอมเมนต์ของผู้ป่วยคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาขับรถไม่ได้อะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็กินตัวนี้แล้วก็เขาขับรถได้
อ่า
พี่ก็เลยกดเข้าไปใน Google
ค่ะ
แล้วไปดูสรรพคุณของเขาแล้วก็ที่มาที่ไปของ
ค่ะ
Ucore อ่า
พี่แป๋วยูถามอีกนิดนึงว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่แบบหนักๆเลยไหมที่ที่การเป็นโรคของบ้านหมุนเนี่ย
บ้านหมุนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกเลยพี่เป็นหนักมากแล้วก็แฟนพี่ประชุมอยู่
ค่ะ
อ่าแล้วพี่อยู่คนเดียววันนั้นลูกพี่ไปเรียนหนังสือพี่เปิดประตูพอดีแล้วก็ไม่ไหวแล้วกลับมานอนแล้วก็โทรหาเขาแล้วแกก็มารับพี่ไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปถึงชนิดที่ว่าฉุกเฉินอะปกติฉุกเฉินมันจะมีป้ายแดงป้ายเหลืองคนอาการหนักเบาใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่ไปหมอพลิกป้ายเลยค่ะจากป้ายเหลืองตอนแรกพยาบาลแขวนป้ายเหลืองให้พี่ใช่ไหมพอบอกว่าพี่ไม่ไหวแล้วหมอออกมาพลิกป้ายแดงลัดคิวพี่เข้าไปเลย
อืม อื ม ค่ะ
เพราะหมอบอกว่าใจพี่อันสั่นแบบเร็วมาก
ค่ะ
อ่าเร็วมากมันจะมันจะเหมือนกับ
จะช็อกแล้วนะคะ
อ่าใช่นั่นแหละคือครั้งแรกที่พี่เป็นหนักมาก
ค่ะ
อ่าแล้วหลังจากนั้นพี่ก็พยายามระวังตัวเองแต่ว่าอาการมันก็ยังบ้านหมุนเหมือนเดิม
อืม
ค่ะ
นะคะ
ฉุกเฉินพี่เข้าสามครั้งอะ
โอ้โฮ นะคะ อันตรายมากนะคะ
ค่ะ เวลาเหมือนกับพี่จะหันไปดูหน้าน้องแบบเนี้ยพี่หันไม่ได้นะแต่ก่อนพี่ต้องไปทั้งตัว
อืม หันเร็วๆไม่ได้
<laughs> ใช่หันไม่ได้ถ้ามองขวาก็ไม่ได้พี่ต้องไปทั้งตัว
นะคะ อ่ะ จนได้มาเจอตัว Balance Ucore นะคะ
ใช่
สั่งครั้งแรกสั่งมากี่กระปุกคะ
สั่งสามกระปุกชุดฟื้นฟูเพราะว่าน้องในน้องในไลน์เขาแนะนำใช่ไหมคะว่าเออกระปุกเดียวมันก็คือเรากินแล้วผ่านเราอาจจะไม่เห็นผลอะไรใช่ไหมคะไม่ชัดเจน
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็น้องก็บอกว่าถ้ากระปุกเดียวมันก็ราคามันก็สูงหน่อยนึงถ้าสามกระปุกนี้มันระยะยาวนิดนึงสามเดือนพี่อาจจะเห็นผล
ค่ะ อา
เขาก็น้องก็ก็ส่งรีวิวคนที่ว่ากินแล้วเห็นผลมาให้พี่ดูพี่ก็อ่านเป็นร้อยรีวิวนะ <laughs> อ่านเป็นร้อยพี่กว่าจะซื้อสินค้าสักตัวพี่อ่านอยู่นานพี่อ่านเป็นอาทิตย์กลับไปดูใน
ค่ะ
Google อ่านไปอ่านมาจะซื้อดีไม่ดีเพราะมันเป็นพันใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่านไปอ่านมาใน Google เอาแล้ววะซื้อตัวอื่นได้ตั้ง สองพัน สามพัน
พอทานตัว Balance Ucore ประมาณกี่เม็ดคะ ถึงรู้สึกว่าเออร่างกายมันดีขึ้น
พี่กิน Ucore ประมาณอาทิตย์ที่สองนะคะอาทิตย์ที่สองพี่มีความรู้สึกว่าลูกกระตาพี่เปลี่ยนทิศทางได้อ่าไม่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 ต้องแบบไปทั้งตัวอะไรแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
แล้วพี่ก้มกวาดบ้านได้อะไรได้พี่มีความรู้สึกตรงนั้นแต่ว่าแต่ก่อนนั้นพี่จะกวาดบ้านพี่ต้องนั่งลงแล้วกวาดอ่าอันนี้พี่ก้มได้พี่ก้มได้พี่ทำนู่นทำนี่ได้รู้สึกว่าพี่ไม่เพลียไม่เหนื่อย
อา อืม ทาน ทานวันละเม็ดหรือวันละสองเม็ดคะ
อ่าน้องเขาบอกว่าอาทิตย์แรกให้ทานวันสองเม็ดใช่ไหมคะแล้วพี่ก็ลืมพี่ก็กินไปสองอาทิตย์สองเม็ดนึกขึ้นได้ก็ไลน์ถามน้องบอกไม่เป็นไรพี่เอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่อาทิตย์ละเม็ดก็ประมาณกระปุกแรกนะพี่รู้สึกเลยว่าพี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดีอ่าดีขึ้นทุกอย่างใช่ค่ะ
ร่างกายดีขึ้น สดชื่นขึ้นนะคะการหลับนอนเป็นไงบ้าง
ดับดีขึ้นแต่ก่อนพี่นอนไม่หลับพลิกไปพลิกมาพอกินตัวนี้เข้าไปหมดกระปุกใช่ไหมคะพี่มีความรู้สึกว่าพี่ความมั่นใจพี่กลับมาแล้วก็รู้สึกว่าอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากกลับไปเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ค่ะ ค่ะ นะคะตอนนี้พี่แป๋วขับรถได้หรือยัง
ยังไม่ขับทีค่ะแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเอออยากไปตลาดนัดอยากไปนู่นอยากไปนี่อ่าค่ะ
อ่านะคะ แล้วพี่แป๋วเดินขึ้นขึ้นบ้านชั้นสองได้ยัง
ขึ้นแล้วค่ะกวาดแล้วขึ้นบันไดได้แล้วค่ะแต่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าพยายามกลับมาให้เหมือนเดิมให้ได้ประมาณนั้นเลยค่ะ
ค่ะ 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 ตอนนี้พี่แป๋วทานไปกี่กระปุกแล้วคะ
อืม พี่ขึ้นกระปุกที่สี่
ค่ะ
อ่าพี่ขึ้นกระปุกที่สี่คือซื้อชุดที่สองอ่ากระปุกที่สี่ก็ตอนนี้พี่ก็คนเพื่อนๆที่เป็นเหมือนพี่ก็เข้าสู่วัยทองแล้วอะนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าพี่ก็แนะนำไปพยายามแนะนำไปว่าตัวนี้กินดีนะแต่ว่าคือเขาเชื่อไม่เชื่อก็มันอยู่ที่ว่าอ่าเขาทดลองดูอ่าคนที่ว่าเป็นบ้านหมุนจริงๆนั้นพี่ว่าพี่หนักมาก
อืม นะคะ ค่ะหนักจริง
อืม หนักจริง
นะเพราะว่าเข้าฉุกเฉินถึงสามรอบนะคะ
หนักมาก ค่ะสามสามรอบพี่เข้าฉุกเฉินจนพี่ที่พี่บอกก็แหละพี่เข้าหมดศูนย์หัวใจคลินิกหมอสมองหูคอจมูกทุกอย่างเข้าหมดแล้วค่ะทั้งร่างกายไม่เจอโรคอะไรในร่างมีแต่อาการ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วมีอาการบ้านหมุนแบบพี่แป๋วเลยนะคะเผื่อว่าคลิปนี้จะเป็นทางออกให้กับเขาอยากจะให้พี่แป๋วนะคะช่วยฝากหน่อยค่ะ
เออพี่คิดว่านะเหมือนกับเราไปโรงพยาบาลเนี่ยเราก็จ่ายทีหนึ่งสองพันสามพันใช่ไหมคะอ่าเราเปิดใจนิดนึงว่าเราทดลองมากินตัวนี้ดูชุดฟื้นฟูสามกระปุกนะคะถ้าไม่เห็นผลก็เลิกกินอ่าแต่คิดว่าถ้ากินแล้วเห็นผลสุขภาพเราดีขึ้นความมั่นใจเรากลับคืนมาเราทำประกอบอาชีพได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าจะคุ้มค่าพี่ว่านะอ่าแต่พี่คิดว่าพี่ก็จะกินต่อไปนะ
อืม เออนะคะเต็มสิบคะแนนพี่แป๋วให้ร้าน
อ่า
Ucore กี่คะแนนดีคะ
ตอนนี้พี่คิดว่าอาการพี่อยู่ที่ เก้าจุดห้า แล้วนะคะแต่ว่าเหลืออีกห้าหนึ่งให้ให้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนนะ
อ่านะคะก็สำหรับใครนะคะที่มีอาการบ้านหมุนนะคะหรือว่าคนที่คุณรักนะคะมีอาการบ้านหมุนและผ่านมาเจอคลิปนี้พอดีนะคะก็อยากจะให้เปิดใจนะคะเหมือนที่พี่แป๋วเปิดใจนะคะให้ร้าน Ucore ดูแลสุขภาพนะคะวันนี้ชิวก็ต้องขอบคุณพี่แป๋วมากเลยนะคะที่
อ่า <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้ Balance Ucore ดูแลสุขภาพชิวก็เลยเอา
ค่ะ
Balance Ucore นะคะมามอบให้พี่แป๋วนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เพื่อดูแลสุขภาพไปอีกนานๆเลยนะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นทางออกให้กับใครที่มีอาการบ้านหมุนนะคะอยากจะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
เคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะและจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาฝากนะคะก็อย่าลืมติดตามชมนะคะที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะวันนี้นะคะชิวแล้วก็พี่แป๋วนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs>